บทสรุป ความยิ่งใหญ่ไม่เคยจีรัง หากไร้การปรับตัว จักรวรรดิโรมันไม่ใช่อาณาจักรแรกที่ล่มสลาย และแน่นอนว่าไม่ใช่อาณาจักรสุดท้าย แต่สิ่งที่ทำให้การล่มสลายของโรม ยังถูกหยิบยกมาวิเคราะห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือเพราะมันไม่ได้พังเพียงเพราะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าภายนอก แต่มันพังเพราะโครงสร้างภายในที่ค่อยๆเสื่อมไปอย่างช้าๆ บทเรียนจากโรมจึงไม่ใช่เรื่องของสงคราม หรือความพ่ายแพ้ทางทหารเท่านั้น แต่มันคือคำเตือนที่ลึกซึ้งกว่านั้น เมื่ออำนาจไม่ปรับตัว เมื่อระบบละเลยประชาชน เมื่อผู้นำไร้วิสัยทัศน์ ความยิ่งใหญ่ก็จะกลายเป็นภาระ โรมสอนให้เรารู้ว่าอาณาจักรที่ไม่มีความยืดหยุ่นทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง จะไม่สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำที่สะสม ความล้มเหลวในการสื่อสารกับประชาชน หรือการที่ผู้นำเปลี่ยนบ่อยจนไร้เสถียรภาพ ทั้งหมดคือรอยร้าวที่เล็กเกินกว่าจะเห็นในวันแรก แต่รุนแรงพอจะพังทั้งจักรวรรดิในวันหนึ่ง ในโลกปัจจุบัน บทเรียนจากโรมยังคงสะท้อนให้เห็นในหลายสังคม ที่กำลังเผชิญกับแรงเสียดทานคล้ายกัน การเมืองที่ปั่นป่วน สังคมที่แบ่งแยก ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ และการไม่ฟังเสียงของประชาชน หากไม่เรียนรู้จากอดีต โลกอาจกำลังเดินซ้ำรอยเดิม ในรูปแบบใหม่เท่านั้น สิ่งที่โรมนำเสนอให้โลกไม่ใช่แค่ซากอิฐเก่า หรือเรื่องเล่าในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่มันคือกระจกเงาที่สะท้อนว่า ไม่มีอำนาจใดที่มั่นคงตลอดไป หากอำนาจนั้นไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง โรมล่มสลายไม่ใช่เพราะมันไม่แข็งแกร่ง แต่เพราะมันหยุดเติบโต ทั้งในความคิด และในหัวใจของผู้คนที่เคยศรัทธาในมัน ถ้าหากชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ